ค่ะนักเรียนเมื่อสักครู่นี้นะคะ คุณครูได้ให้ exercise 3 นักเรียนไปทำนะคะ แล้วก็บอกว่า a an in the blank ก็คือเติม a an ในช่องว่าง ท้ายชั่วโมงเฉลยค่ะ มาดูค่ะ an owl an owl คือนกอะไรเอ่ย นกฮูก ขึ้นต้นด้วย O ขึ้นต้นด้วยนักเรียนคะ นักเรียนเอาครูลืมค่ะ นักเรียนคะ นักเรียนใช้ปากกาแดง เอ้ยไม่ใช่ปากกาแดง ดินสีแดง สีไม้สีแดงนะคะ นักเรียนไม่มีปากกาแดงเหมือนครูใช่ไหมคะ ใช้สีไม้สีแดงตรวจนะ ใช้สีไม้สีแดงตรวจอ่ะมาดูข้อแรก มาดูข้อแรก O ใช้ an ถ้านักเรียนถูกใส่เครื่องหมายถูก ถ้าผิดก็แก้ให้ถูกต้อง เข้าใจไหมคะ วิธีการทำยังไงอ่ะเดี๋ยวครูทำให้ดูต่อ โน้ตบุ๊ก สมมติโน้ตบุ๊กนักเรียนใส่ ผิดไหมคะ อย่างนี้ผิดไหมผิด ให้นักเรียนกาผิดค่ะ แล้วแก้ แบบนี้นึกภาพออกหรือยัง ให้นี่สำหรับคนผิดแก้แบบนี้ แก้แบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้น เวลานักเรียนตรวจใช้ปากกาแดงไม่มีใช้สีแดงนะคะ ใช้สีแดง โอเคค่ะ ต่อมาค่ะ ครูใช้สีดำนะ เป็นการเฉลยนะ eraser eraser ยางลบขึ้นต้นด้วย e เห็นไหมคะ a e I O U ใช้ an ice cream ice cream ice cream ขึ้นต้นด้วย I A E I O U ใช้ an mango ขึ้นต้นด้วย M M ไม่ใช่ A E I O U เพราะฉะนั้น M ใช้ a house house บ้าน ใช้ a elephant เมื่อกี้ครูก็เพิ่งอธิบายไป elephant ขึ้นต้นด้วย A E I O U เพราะฉะนั้นใช้ an nose จมูก ไม่ได้ขึ้นต้นด้วย A I O U แต่ขึ้นต้นด้วย N เพราะฉะนั้นใช้ a woman woman ขึ้นต้นด้วย W ไม่ใช่ A E I O U ไม่ใช่ A E I O U เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นใช้ a banana banana I eat banana banana ขึ้นต้นด้วยตัว B ไม่ใช่ตัวที่ขึ้นต้นด้วย A E I O U เพราะฉะนั้น ใช้ a โอเคนะคะ ต่อไปนี้ครูจะไม่เรียก A I O U แล้วนะ ครูจะเรียก A E I O U ว่าสระสระแล้วนะ ครูจะเรียก A E I O U ว่าสระแล้วนะ ต่อมาค่ะ I buy apples A an A E I O U ใช้ a หรือ an an umbrella เป็นสระ ขึ้นต้นด้วย U เพราะฉะนั้นใช้ an umbrella แปลว่าอะไรคะ ล่ม เห็นไหมคะ เป็นคำนาม เป็นคำนามขึ้นต้นด้วยสระ เป็นคำนามขึ้นต้นด้วยสระ ต่อมาค่ะ pencil เป็นคำนามเหมือนกัน แต่ขึ้นต้นด้วยตัว P ไม่ใช่สระใช้ a orange เป็นคำนามเหมือนกัน ผลไม้ ขึ้นต้นด้วย O เป็นสระใช้ an ค่ะ ต่อมา teacher teacher ครูทำไมคะ ขึ้นต้นด้วยตัว T ไม่ได้ขึ้นต้นด้วยสระ เป็นคำนามใช้ a ค่ะ zebra zebra เป็นคำนามเหมือนกัน คนสัตว์สิ่งของสถานที่ผักผลไม้เป็นคำนามเหมือนกัน แต่ zebra ไม่ได้ขึ้นต้นด้วยสระ เพราะฉะนั้นใช้ a ค่ะ ต่อมาค่ะ I want to be astronaut ฉันต้องการเป็น ฉันต้องการ คำนี้แปลว่าต้องการ ต้องการเป็น ฉันต้องการเป็น astronaut คือ นักบินอวกาศ astronaut นักบินอวกาศ เป็นคำนาม ขึ้นต้นด้วยสระ A E I O U เพราะฉะนั้นใช้ an He is doctor doctor เป็นคำนาม เป็นคน คนสัตว์สิ่งของสถานที่ใช้อะไรเอ่ยครูยังเว้นไว้ก่อน doctor ขึ้นต้นด้วยตัว D ไม่ได้ขึ้นต้นด้วยสระ เพราะฉะนั้นใช้ a ค่ะ ต่อมาค่ะ fruit seller fruit seller คือคนขายผลไม้ เป็นคำนาม ขึ้นต้นด้วย F ไม่ได้ขึ้นต้นด้วยสระ เพราะฉะนั้นใช้ a ค่ะ ส่วนคำสุดท้าย computer computer ใช้อะไรคะ ใช้ a ค่ะ โอเค ถูกกันกี่ข้อคะ ลองเช็คดูนะคะ คุณครูจะค้างไว้แบบนี้ สักครู่สำหรับนักเรียนที่ตรวจเสร็จแล้วนะคะ ก็เรียบร้อย เตรียมตัวขึ้นเรื่องใหม่ในชั่วโมงต่อไปนั่นก็คือ plural นะคะสำหรับนักเรียนที่ยังไม่เคยเข้าเรียนนะคะ และไม่รู้ว่าตอนนี้เรากำลังพูดเรื่องอะไร ให้นักเรียนย้อนกลับไปต้นชีตแล้วหาเรื่อง noun นะคะ noun แล้วดูเรื่อง noun ทบทวนเรื่อง noun หรือนักเรียนบางคนที่ยังไม่แม่นเรื่อง noun ให้ย้อนกลับไปดูเรื่อง noun นะคะ นักเรียนจะได้เข้าใจมากขึ้น เห็นไหมคะ a an เนี่ยนักเรียนเรียนตั้งแต่เด็กๆละ แต่นักเรียนไม่รู้ว่ามันนำหน้าอะไร ทำไมมันถึงใช้นำหน้า แล้วทำไมในภาษาอังกฤษมันถึงมี a กับ an แต่ป.4 ต้องรู้แล้วนะคะ ว่าทำไมเขาถึงใช้ โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ Goodbye, see you again next time ค่ะ